ครับวันนี้เราก็กราบสวัสดีกับทีมงานสุขสมบูรณ์เคนนะครับผม วันนี้มาขึ้นโครงหลังคากันนะฮะออมครับผม ออมซูมครับเนี่ยนะฮะ <laughs> ครับเดี๋ยวไปดูทีมงานเรานะฮะทีมงานสุขสมบูรณ์เคนนะครับผม เดี๋ยวดูงานรอบๆนะฮะ ผมดูหน้างานนะครับผม ทีมทีมงานเรานะฮะ นี่เตยฝาเขียวนะครับผม ลูกลูกพี่ใหญ่ครับ
อ้าว เออ
สายเขียว
ไอ สายเขียวสายเขียว
สายเขียวแต่โหคันนี้มากันเยอะนะฮะ
เอ๊ะไอเสื้อสีชมพูนี่ตัวตัวหลักเลยเนี่ย
ตัวแหละครับ
อ่า
อันนี้เด็กเยอะนะครับ
แม่น้องนิวตันน่ะเหรอแม่น้องนิวตัน
อ่าเนี่ยน้องนิวตัน สาวๆแถวนี้เราของเขาหมดเลยครับผม
เอออันนี้อันนี้ใครนะ
มือปืนครับ
รู้จักไหมต้นเก้านิ้ว
รู้จักเตยกำนันไหมรู้จักเตยกำนันไหม
เกียร์นี่มีสิบนิ้วแหละหายไปนิ้วเลย
เดี๋ยวพาดูร้อยนะครับผม นี่นะฮะ ทีมงานสุขสมบูรณ์เคนนะครับผม วันนี้เรามากันแปดเก้าคันนะครับ อยู่ข้างนอกอีกสองนะฮะ
ว่ามันเที่ยอะไรมันที่แดง
ไก่ปิ้งแล้วนะฮะแม่แม่แม่น้องมุกนะฮะเอ้ยไม่ใช่แม่น้องเนยนะฮะ
แม่น้องนิวตัน
แม่น้องนิวตันนะฮะ
เออ ของของแม่น้องนิวตันนะ
ครับวันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับผม
เห็นป่ะเงินบ่ออกอะใส่อยู่แต่ชาติกันยังวะ
ไปกวนหมู่เลยอะ
เฮ้ย ไม่.